ริการนะคะ
อ๋อค่ะ อันนี้เป็นงานเชิงรุกนะคะของพยาบาลครอบครัวของสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งเป็นงานหลักเลยที่เราจะต้องลงชุมชนในแนวเชิงรุกนะคะ ในผู้ด้อยโอกาสนะคะ ซึ่งมันมีหลากหลายในงานตั้งแต่เยี่ยมผู้ป่วยนะคะที่บ้านนะคะ ให้บริการในเรื่องของอนามัยแม่และเด็กตั้งแต่แรกเกิดนะคะ จน จนแก่สุดเลยจนหกสิบกว่าจนถึงร้อยกว่าปีนะคะ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเสร็จจากนี้เราจะไปเยี่ยมผู้สูงอายุร้อยปีนะคะ ซึ่งถือว่าเป็น บุคลากรที่ไม่ใช่บุคลากรเรียกว่าอะไรนะ เป็นบุคคลนะคะที่ถือว่าอะไรเป็นเกียรติเป็น มีคุณค่านะทางด้านสังคมที่เราต้องไปเยี่ยมเป็นนโยบายของสำนักอนามัยโดยเฉพาะเลยค่ะ
อย่างเรื่องของของชาวของคนต่างด้าวอะค่ะ
ของคนต่างด้าวค่ะ อันนี้เป็นงานเป็นงานหลักเลยที่ว่าเราจะต้องให้บริการกับชาวต่างชาติก็ในผู้ด้อยโอกาส โดยเฉพาะวัคซีนเนี่ยจะต้องครอบคลุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ควบคุมในเรื่องของโรคระบาดต่างๆนะคะ เรื่องของวัคซีนเป็นการบริการฟรีทั้งหมดของกรุงเทพมหานครนะคะ ต้องต้องเป็นเชิงรุกต้องสำรวจพื้นที่ว่าตรงไหนมีแคมป์ก่อสร้าง แม้กระทั่งเด็กคนไทยที่อยู่ในชุมชน เราก็จะให้บริการฉีดวัคซีนให้ครอบคลุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในรายที่ขาดนะคะ ที่มีภาวะด้อยทางเศรษฐกิจที่ไม่สามารถเดินทางไปรับบริการได้ หรือว่าไม่ทราบข้อมูลว่าต้องไปฉีดวัคซีนขั้นพื้นฐาน ในเด็กแรกเกิดถึง ห้า ปี ต้องได้รับวัคซีนขั้นพื้นฐานทุกคนนะคะ เป็นคนไทยหรือว่าถ้าเป็นชาวต่างชาติเราก็มีนโยบายที่ให้บริการฟรีเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยเราให้ตั้งแต่ อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีลงมาเราก็จะให้เพราะว่าถือว่าถ้าในรอบนอกนะคะ อย่างเช่นเขมรลาวกัมพูชาเนี่ยทางด้านสาธารณสุขเนี่ยจะค่อนข้าง พัฒนาน้อยกว่าเรานะคะ ก็จะได้วัคซีนไม่ครบอย่างที่เห็นตัวอย่างวันนี้เกิดมาจนสี่ขวบก็ได้วัคซีนไปครั้งเดียว ที่จริงต้องได้ไปอย่างน้อย ห้าถึงหก ครั้งแล้ว ตั้งแต่แรกเกิด สอง เดือน สี่ เดือน หก เดือน เก้า เดือน จนถึงขวบครึ่งแล้วก็สี่ขวบนะคะ เห็นไหมคะ เข้าไปห้าครั้งแล้วแต่เขาได้มาตั้งแต่แรกเกิดแค่ครั้งเดียวทำให้เขาเนี่ยมีภาวะ โรคติดต่อและโรคระบาด รวมทั้งสิ่งแวดล้อมที่มาอยู่เนี่ยมันเอื้อในสิ่งกับ ทางด้านเขตร้อนของเรานะคะ ตั้งแต่โรคระบาดแต่เรื่องไข้เลือดออก ซึ่งขณะนี้เรามีโรคคอตีบที่ระบาดอยู่ และมีผู้ป่วยเสียชีวิตนะคะ รายแรกที่เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตที่จังหวัดน่านนะคะ ที่เดินทางมาจากเขมร แล้วก็ตอนนี้เข้ามาอยู่ในกรุงเทพละ เพราะฉะนั้นก็เป็นของผู้ว่าราชการที่เราเขากำหนดมาให้เลยว่าเราต้องควบคุมรณรงค์ในเรื่องของภาวะโรคระบาดไม่ให้เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งเชื้อเนี่ยมันก็จะมาจากแหล่งแออัดนะคะ โดยเฉพาะอย่างเงี้ยลักษณะชุมชนที่เป็นลักษณะเนี้ยค่ะ